มีคำถามเยอะมากๆเลยนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับประจำเดือน โอเคค่ะ ผู้หญิงกับประจำเดือนเนี่ยเป็นของคู่กันแหละเนาะ แล้วก็เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับประจำเดือนไม่ปกติ บางคนก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูประจำเดือนมาปกตินะคะ แต่หลังๆมาเนี่ยประจำเดือนก็ไม่ปกติและรอบก็ยาว บางคน สามสิบห้า วัน สี่สิบ วัน หนักกว่านั้นบางคนบอกว่า สองสาม เดือนเนี่ยประจำเดือนมาที บางคนบอกว่าประจำเดือนไม่มาตั้งแต่ธันวาหกห้า คือประจำเดือนไม่มาแล้วก็ไม่ท้อง หลายคนก็เลยถามว่าครูก้อยประจำเดือนไม่ปกติมันเกิดจากอะไร ทำไมเมื่อก่อนเคยปกติ ทำไมตอนนี้มัน มันกลายมาเป็นแบบนี้ รอบมันยาวออกไปยาวออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงแบบประจำเดือนขาดหาย จะต้องมาคุยว่าภาวะนี้ค่ะ เราอาจจะกำลังเข้าสู่นะคะ ภาวะ พี ซี โอ เอส นะคะ Polycystic Ovary Syndrome กำลังเข้าสู่นะคะ เราอาจจะไม่ถูกฟันธงหรือว่าถูกวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเราเป็นก็ได้นะคะ แต่ว่านี่แหละคือหนึ่งในสัญญาณของการเป็นโรค พี ซี โอ เอส พี ซี โอ เอส เป็นโรคที่ผู้หญิงเป็นกันเยอะมากนะคะ ในวัยเจริญพันธุ์ ในวัยเจริญพันธุ์ก็คือวัยที่ยังมีประจำเดือนน่ะ พูดง่ายๆ ไม่ใช่วัยหมดเมน ไม่ใช่วัยทองอะนะคะมันเกิดจากอะไร มันทำไมมันทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยผิดปกตินะคะ หนึ่งในสาเหตุของการเป็นภาวะ พี ซี โอ เอส หรือประจำเดือนไม่ปกติทำให้การตกไข่ผิดปกตินะ ก็จะท้องยากนะคะ ก็คือในเรื่องของอาหารการกินนี่แหละ ในเรื่องของโภชนาการของที่เราเอาใส่เข้าปากไปนี่แหละค่ะ เพราะว่าการเป็นปัญหา พี ซี โอ เอส หรือว่าการที่ประจำเดือนไม่ปกติเนี่ยมันลิงก์กันกับระดับน้ำตาลในเลือด เออ ถ้ามองลึกๆก็คือ เมื่อร่างกายของเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยนะคะคือฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันออกมาเพื่อกำจัดน้ำตาลในเลือดไงคะ คราวนี้พอคุณแม่กินของหวานเข้าไป กินของที่เป็นแป้งเข้าไป บางคนบอกว่าของหวานหนูไม่กินเลยค่ะ ขนมของหวานหนูไม่กินน้ำหวานหนูไม่กินค่ะครูก้อย ปรากฏว่ากินอะไรอะ กินเส้นสปาเกตตี้ กินขนมจีน กินเบเกอรี่ กินเค้ก กิน กินแป้งอะแป้งก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล สรุปง่ายๆคืออะไรใดๆก็ตามที่เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล แล้วก่อให้เกิดน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย อินซูลินมันจะออกมาเยอะ เพราะมันจะมากำจัดน้ำตาลในเลือด คราวนี้ผลพวงของการที่มีอินซูลินออกมาเยอะคืออะไร อินซูลินนะคะ มันจะไปเหนี่ยวนำฮอร์โมนเพศชายในร่างกาย คราวนี้พอเรามีฮอร์โมนเพศชายในร่างกายสูงเนี่ย มันจะทำให้เกิดภาวะไข่ไม่ตกค่ะผู้หญิงเราควรจะมีฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหมคะ ควรจะมีเอสโตรเจนนะคะ แต่คนที่ดันมีฮอร์โมนเพศชายสูง ฮอร์โมนเพศหญิงต่ำ มันจะทำให้ประจำเดือนไม่ปกติ พอประจำเดือนไม่ปกติ การตกไข่ก็ไม่ปกติ เราจึงท้องยาก สืบเนื่องมาจากการที่เรากินหวาน กินน้ำตาล กินแป้งเยอะ เลยทำให้มีน้ำตาลในเลือดมาก อินซูลินเลยออกมามาก อินซูลินมากไปเหนี่ยวนำให้เกิดฮอร์โมนเพศชายมากเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องโภชนาการง่ายๆ อยากประจำเดือนมาปกติ อยากไข่ตกปกติ อยากมีลูกง่ายๆ งดหวานเด็ดขาด ลดแป้ง เน้นโปรตีนจากพืชมากๆ กินผักผลไม้ ดื่มน้ำมากๆ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือในเรื่องของความเครียดการนอนไม่หลับ พวกนี้ก็จะทำให้ฮอร์โมนในการตกไข่ผิดปกติ พอไข่ตกผิดปกติ ก็จะเกี่ยวข้องกับประจำเดือนที่ผิดปกติด้วยค่ะ